คลองเปรมประชากร เป็นโครงการนำร่องในการดำเนินการพัฒนาคูคลอง และชุมชนโดยรอบ ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลำคลองที่มีอายุการใช้งานมากว่า 100 ปี ย่อมมีความเสื่อมโทรมลงตามกาลเวลา ประกอบกับการขยายตัวของเมือง ที่ทำให้มีการสร้างบ้านเรือน รุกล้ำลงไปในคลอง ก็ยิ่งทำให้เกิดปัญหาหมักหมมมานานปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับทราบถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์ ร่วมกับประชาชนจิตอาสา ลงพื้นที่พัฒนา ทำความสะอาด ปรับปรุง แก้ไขปัญหา เพื่อให้คลองกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ดังเดิม อันจะเป็นต้นแบบที่ดีในการพัฒนาคูคลอง และชุมชนแห่งอื่นต่อไป โครงการพัฒนาคลองเปรมประชากร ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ปี 2560 เพื่อปรับปรุงคุณภาพของแหล่งน้ำธรรมชาติ เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในช่วงฤดูฝน ลดปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่เมือง และประการที่สำคัญยิ่ง คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมฝั่งคลอง ให้น่าอยู่อาศัย เริ่มจากชุมชนบริเวณวัดเสมียนนารี เขตจตุจักร ซึ่งแต่เดิมมีการปลูกสิ่งก่อสร้างรุกล้ำคูคลอง ขวางทางระบายน้ำ มีสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกสุขอนามัย แต่ในวันนี้ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยย้ายครัวเรือนที่เคยรุกล้ำลำคลอง ให้ขึ้นมาอยู่ในบ้านหลังใหม่ ที่สร้างขึ้นอย่างถูกกฎหมาย ให้ประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคง เกิดเป็นชุมชนประชาร่วมใจ 1 และ 2 อันแสดงให้เห็นว่าความร่วมแรงร่วมใจ และความสมัครสมานสามัคคี จะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ปัจจุบัน ประชาชนในชุมชนประชาร่วมใจ ริมคลองเปรมประชากร ต่างมีความสุขกับบ้านหลังใหม่ ที่แข็งแรง ปลอดภัย และมั่นคง และเพื่อให้เกิดความยั่งยืนของพื้นที่ส่วนตัว และพื้นที่ส่วนรวม หน่วยราชการในพระองค์ พร้อมด้วยมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และหน่วยงานต่างๆ อาทิ กรุงเทพมหานคร กรมป่าไม้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สสส SCG ตลอดจนประชาชนจิตอาสา ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมมอบต้นไม้ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ชุมชน ต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงสนพระราชหฤทัยถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การอนุรักษ์ป่าไม้ และการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองหลวง ซึ่งมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้สนองพระราโชบาย สร้างป่าเล็กในเมืองใหญ่ โดยจัดสร้างสวนสาธารณะ สวนป่า สวนดอกไม้นานาพันธุ์ เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นปอดขนาดใหญ่สำหรับหายใจ รับอากาศบริสุทธิ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกแก่ประชาชนและเยาวชน ให้ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วย ต้นไม้ที่มอบแก่ชุมชนประชาร่วมใจในครั้งนี้ ประกอบด้วยพันไม้ต่างๆ อาทิ ไม้ดอก ไม้ประดับ พืชผักสวนครัว ซึ่งนอกจากจะมีประโยชน์จากความสวยงามแล้ว ยังสามารถนำไปใช้ประกอบอาหารภายในครัวเรือน เสมือนมีแปลงผักประจำบ้าน เป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และยังได้อาหารที่มีประโยชน์และปลอดภัย นอกจากนั้น ในบริเวณพื้นที่ว่างของชุมชน ยังจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มกิจกรรมสันทนาการในยามว่าง รวมทั้งยังเป็นการปลูกจิตสำนึกของการอยู่ร่วมกันในสังคม ด้วยความสมัครสมานสามัคคี ในหมู่สมาชิกของชุมชน
ขอบคุณเลยที่สร้างมาอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้แบบมันไม่ใช่เฉพาะตัวเรา มันทำให้แบบทุกคน เขาแบบดีขึ้น มีความสุขขึ้นค่ะ มันไม่ต้องคิดแล้วว่าวันนี้จะกลับบ้านยังไงอะ ซื้อคุณภาพชีวิตให้ลูกหลานตัวเอง เปิดประตูออกมาแล้วมันรู้สึกดี มันเห็นคนแบบออกมารดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ตอนเย็นมานั่งคุยเด็กปั่นจักรยานเล่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ มัน อย่างนี้แหละที่แบบฉันต้องการมาตลอด 28 ปี อนาคตอะหนูว่ามันอาจจะต้องดีขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ย
มันน่าดูขึ้นน่ะ น่าอยู่ขึ้นเยอะ
บรรยากาศดีขึ้น ริมคลองสวยขึ้น
ผมว่าเป็นโครงการที่ดีนะ ที่ทำให้เราสามารถ ดีดตัวเองจากคำว่าสลัม นะขึ้นมาเป็นบ้านมั่นคง
การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้คนมีรายได้น้อยอย่างเราสามารถมีโอกาสมีบ้านเป็นของตัวเองได้ มันมองเห็นอนาคตน่ะ ชุมชนนี้คือมองเห็นอนาคตว่าลูกเราสามารถ อยู่ได้ตลอด ตลอดและตลอดไป
ไม่ไปไหนแล้ว ปักหลักอยู่ที่นี่แล้ว
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานแนวทางในการพลิกฟื้นความสมบูรณ์ของคูคลองและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน จึงสะท้อนให้เห็นถึงน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงใส่ใจ ดูแลทุกสุขของพสกนิกร โดยเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ก่อนที่จะขยายผลไปสู่ภาพรวมของประเทศ สมดังพระราชสัตยาธิสถานที่พระราชทานไว้ในพระปฐมบรมราชโองการว่า จะทรงปฏิบัติพระราชกิจเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป